คนในวงสาวน้อยหลายคนออกมาโพสต์ขอบคุณน้องอิงแบบนี้สุดยอด 2-3 วันที่ผ่านมานะครับมีคนในวง หลายคนออกมาโพสต์ขอบคุณน้องอิงกรณีที่น้องอิงทำให้แต่ละคนนะมีมาลัยนะครับ รายละเอียดตามไปดูนะครับ <laughs> บางคนบอกหัวเราะไม่จริงจริงใจมากเลยหัวเราะแบบเนี้ยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะก็แล้วแต่แต่นี่สไตล์ลุง <laughs> ก็ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับทั้งเริ่มที่โพสต์ขอบคุณที่เห็นได้ชัดเริ่มที่ป๋อมแปมนะครับป๋อมแปมมีคนติดตามครบ 100,000 วิว 100,000 ซับคนติดตามก็ออกมาโพสต์ขอบคุณพ่อโจขอบคุณวง ขอบคุณพ่อการขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ทำให้ ยอดติดตามน้องป๋อมแปม ครบ 100,000 คน แล้วก็ เป็นที่รู้จักแล้วรายได้จาก YouTube นี่ น้องป๋อมแปมนี่ ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำ 30,000 อัพต่อเดือน ได้แน่ๆได้แน่ๆจะไม่ขอบคุณได้อย่างไรเนาะนี่แหละ ของแท้น้องอิงของแท้ทำให้คนเข้ามาติดตามสาวน้อยเพชรแพงติดตาม ป๋อมแปมมากขึ้นนะคนแรกที่ออกมาโพสต์ขอบคุณ คนที่สองที่ออกมาโพสต์ขอบคุณก็คือพ่อกรรชัย พ่อกรรชัยออกมาโพสต์ขอบคุณน้องอิงแล้วก็พลังเงียบ ที่มอบมาลัยออนไลน์ให้กับ น้องอิง และให้กับตนและทีมงานที่อยู่ในนั้นนะ ขอบคุณที่รักแพงกัน เริ่มจากรักน้องอิงแล้วก็เผื่อแผ่มาถึง คนรอบข้างเยอะมากนะครับถ้าพ่อกรรชัยไลฟ์เนี่ยยายไลฟ์นี่ 4-5 คนที่รวมอยู่นั้นที่มีรายได้จากมาลัยนะ โดยเฉพาะขาใหญ่ประจำช่องของ ยายไล คือ พี่อิเตอร์นะพี่อิเตอร์ที่เป็นขาใหญ่โอนทีนึงหลายหมื่นแล้วก็ให้แต่ละคนหลายพันอะไรเงี้ยนี่คือพลัง ความฮักความแพงที่มีต่อน้องอิงแล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆในวงด้วยพ่อกรรชัยก็โพสต์ขอบคุณคนต่อมาที่โพสต์ขอบคุณ ก็คือ บ่าวตุ้ย ลำเพลิน Official บ่าวตุ้ยนี่ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก คนเข้าไปตามดูช่องบ่าวตุ้ยมอบมาลัยให้บ่าวตุ้ยพลัง FC น้องอิงทั้ง ทีมงานหลังบ้านโน่นนี่นั่นบ่าวตุ้ยก็โพสต์ขอบคุณน้องอิง ที่ทำให้บ่าวตุ้ยมีวันนี้โพสต์ขอบคุณวงนะครับ คนถัดไปที่คือ พระเอกต้นกับน้องจินนะครับ ก็โพสต์ขอบคุณน้องอิง FC น้องอิงช่วงนี้คนในวงจะโพสต์ขอบคุณ FC น้องอิงจะได้มาลัยจาก FC น้องอิงเขียนเลยนะ เขียนที่มาลัยเลยนะ แต่ละคนขอบคุณน้องอิงที่ มีพลังที่ทำให้แต่ละคนมีรายได้เพิ่มจาก มาลัยออนไลน์นะ สุดยอดจริงๆ จะบอกว่าไม่ใช่เพราะน้องอิงก็จะเขียนทำไมล่ะ FC น้องอิงอ่ะ เพื่อแผ่ บารมีบุญไปให้กับ คนรอบข้างในวงเยอะมากใครเห็นด้วยกับลุงเม้นมา <laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับ คนต่อไปที่โพสต์ล่าสุดเลยคือแม่ปิยพรนะที่สอนน้อง สอน น้องเต้ย เมื่อคืนนี้ก็ โพสต์นะว่าขอบคุณน้องอิงที่ ขอบคุณ FC น้องอิงที่ให้มาลัยมาแม่ปินะดูดิ แม่ปิสอนคนลงคลิปว่าแม่ปิสอน น้องอิงร้อง เต้ยร้อง ลำเนาะก่อนลำก่อนเต้ยให้พลัง FC ก็ส่งมาลัยไปให้ นี่แหละจะเห็นว่าพลังความรักของน้องอิง พลัง FC ที่รักตัวน้องอิงเผื่อแผ่ไปถึงคนในวงหลายๆคนในวงจึง โพสต์ขอบคุณ สุดยอดนะ อย่างนี้สุดยอด เราจะเจอ เหตุการณ์แบบนี้ได้ไม่ง่าย จะเจอคนที่มีพลัง ให้คนรักและก็เผื่อแผ่ไปคนรอบข้างได้เยอะขนาดเท่าน้องอิงเนี่ย น้อยมาก หลายสิบปีหรือหลาย หลายสิบปีถึงจะมีแบบนี้สักคนหนึ่งนะครับสักคนหนึ่ง ลุงก็เพิ่งเห็น นี่แหละเกิดมาจะ60 ปีก็เพิ่งเจอเนี่ยครั้งแรกว่า ความรักของต่อคนคนหนึ่งเนี่ยมันเผื่อแผ่ไปหาคนรอบข้างได้เยอะมากๆเยอะจริงๆช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ลงท้ายว่าลำเพลิน Official เนี่ยมีรายได้ เจียวเล็กต๊อกแต๊ก 3,000 5,000 นี่มีเป็น20ช่อง มีรายได้หลักแสนนี่มี 4-5 ช่องอะหลักแสนนะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะ รายได้หลักหมื่นนี่มีเป็น30ช่องนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะพลังของน้องอิงแค่ไปถ่ายให้มีน้องอิงคนดูหมดจริงไหม ใครว่าจริงเม้นมาให้ลุงชื่นใจหน่อยสิ <laughs> ของลุงนี่ก็พูดเรื่องน้องอิงมีคนดู คนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยเนี่ย จนจะถึง 60,000 แล้ววันนี้ก็ให้ถึง 60,000 นะ <laughs> ขอบคุณมากๆโอมเพียงอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง 60,000 ภายในวันนี้เพียง นี่แหละพลังที่มันมีอยู่จริงจับต้องได้จริงเห็นจริง ว่าเผื่อแผ่ไปได้คนในวงถึงได้โพสต์ขอบคุณนะ อีกคนหนึ่งคนสุดท้าย ที่ขอบคุณนั่นน่ะคือใครรู้ไหม พี่หมอนอิง คนติดตามน้องอิงโอ้โห คนติดตามนี่ เขาเรียก แทบทุกวันน่ะได้รับ มาลัยออนไลน์จากพ่อพ่อแม่แม่ที่รักน้องอิงถือว่าคนดูแลน้องให้ด้วย ไม่ได้ช่องโน้นก็ได้ช่องนี้ติ๊บหน้าเวทีไม่ต้องพูดถึงครูหมอนอิงเนี่ย ได้ไปกับน้องตลอดทุกวันส่วนมาลัยออนไลน์อ่ะ บางคนไลค์ช่องโน้นก็ฝากมาให้พี่หมอนอิงไลค์ช่องนี้ก็ฝากมาให้พี่หมอนอิง พี่หมอนอิงถึงได้โพสต์ขอบคุณน้องอิง เห็นไหม เพราะน้องอุ๋งอิงคนเดียว พลังมันเผื่อแผ่ไปได้รอบด้านเลย เผื่อแผ่ไปทั้งวงเลยดีกว่า นะ200กว่าชีวิตมีงานทุกวันล้น6 ปีฤดูกาลนี้ล้นไปแล้วฤดูกาลหน้า100กว่างานไปแล้ว คือปี68 69ก็มีไม่ต่ำกว่า 30-40 งานน่ะ70ไม่ล่อไป10 งานแล้วเหรอ นี่แหละพลังความรักที่มีต่อน้องอิง พลัง การให้ ต่อคนรอบข้างน้องอิงไม่ต้องพูดถึงพ่อเอกแม่หน่อยนะเหลือเฟือ นะจนเอามาแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย นานๆทีจะเจอคนแบบนี้จริงไหม ใครจริงเห็นด้วยเม้นมาไม่เห็นด้วยก็เม้นได้ <laughs> โอ้ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ของเล็บอ้วนชวนคุยนี่ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องและมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้ โอ้ย มันมากยิ่งพูดยิ่งมันคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย